สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lost Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลย ก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผม แล้วก็โค้ดกระเป๋าครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับผม ถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจตัวละครครับผมก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครเอล็อกตัวนี้เลยนะครับจำนวนสิบแพ็กเกจครับก็จะได้ทุกๆอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดและก็ตัวละครนั่นเองนะครับผมก็ราคานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับ โอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกใหม่ให้บอกพี่มานะครับพี่ทำการจะสุ่มไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้เนาะนะครับได้ทุกกระบอกเลยนะครับบอกพี่มาเนาะนะครับไม่ว่าเป็นกระบอกใหม่ครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้เนาะนะครับไม่ว่าเป็นแบบเขียนชื่อครับหรือว่าท่าทางนะครับหรือว่าเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับผม โอเคนะครับก็ถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่จะพาไปดูโค้ดกันแล้วกันนะครับว่าในส่วนของ item code วันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกาชมพูเนาะนะครับกระบอกนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับสำหรับสกาคิวปิดเลิฟนะครับนี่นะครับบวกอัตราการยิงสอง damage หนึ่งแล้วก็ลบระยะหนึ่งเนาะนะครับนี่เลยครับก็เป็นสกาที่อ่ายังดีนะครับนะพูดว่ายังดีก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าคนยังฮิตกันอยู่นะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะนะครับนี่เลยนะครับเป็นสกาชมพูนั่นเองที่นะครับที่น้องๆเรียกกันนะครับแล้วก็ท่าทางครับผมก็จะเป็นส่วนของท่าทาง Baby Shark คันนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับเป็นท่าทาง Baby Shark เนาะนี่ครับมันมีเนื้อเพลงอยู่ด้วย Baby Shark จูจูดูดู <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าทางครับ แล้วก็กระเป๋าครับผมก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าพี่หลามใบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับกระเป๋าพี่หลามครับนี่นะครับ ก็เป็นกระเป๋าที่ไม่มีขายนะครับบอกก่อนเนาะอันนี้มีแค่โค้ดเท่านั้นนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ item code ครับ เดี๋ยวพี่จะบอกว่าในส่วนของ item code อยู่ตรงไหนก็นอนๆดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตเป็นอ่ากิจกรรมใหม่นะครับ เป็นอันนี้เลยนะครับ เป็นเส้นทางระห่ำโลกอันนี้เลยนะครับตะลุยด่านอ่าอะไรเนี่ยตะลุยด่านเดินหน้าล่าสมบัติเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ อันนี้นี่ครับผมก็เป็นในส่วนของอ่าชุดเก่าเนาะนี่เป็นเซตนักสำรวจอันนี้พี่ก็มีหมดแล้วแหละนะครับนะอ่าทุกอย่างพี่มีหมดแล้วเนาะในนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูสักครั้งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอันนี้ครับอ่ะกดหนึ่งครั้งไปนะครับผมสามสิบเพชรเท่านั้น นี่นะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับผมสามสิบเพชรเท่านั้นนะครับทุกคนครับต่อหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็ห้าครั้งแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรเองนะครับถูกมากนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้มีชุดมากๆเลยนะครับนี่นะครับผมของรางวัลนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของท่าทางใหม่ด้วยเนาะนะครับนี่เป็นท่าทางก็มาดิครับนะเออนะครับก็โคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็มีในส่วนของ เอ เค Valentine นะครับแล้วก็เป็น อ่า สิทธิ์ขั้นสูงเนาะอันนี้นะครับเพิ่งมาประมาณสี่วันแล้วนะครับผมสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงอันนี้นะครับก็เอ่ออย่าลืมนะครับผมไป เติมซื้อด้วยนะครับนะก็สามารถอ่าลุ้นรับรางวัลนะครับผมนะที่มีอยู่ในนี้นะครับ มากกว่า หนึ่งหมื่น เพชรแน่นอนนะครับผมสำหรับพวกชุดในนี้นะครับเออโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อการอัปเดตนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ขอพาไปสุ่มอะไรนิดๆหน่อยๆดีกว่านะครับ แต่นะครับก่อนเราจะสุ่มกันนะครับผมพี่ขอซื้อขั้นหน่อยดีกว่านะครับสัก สามพัน เพชรไปนะครับผมเออนะครับคือเพชรมันเหลือทุกคนไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอ่า พี่มีอยู่ อ่ารู้แล้วนะครับผมนี่นะครับทุกคนครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเก้าสิบขั้นพอนะครับผมนี่ครับ สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมนี่นะครับหกร้อยแล้วก็อ่า พี่จะซื้อ อีกอีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเป็น skin ปืนกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นชุด อีโวเนาะอีกสิบสองวันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสงกรานต์ เอ็กซ์ แปด นั่นเองนะครับ เอออันนี้พี่คิดว่าพี่ไม่น่าจะสุ่มเนาะเพราะว่าไม่ค่อยอยากได้นะครับสำหรับกระบอกนี้เพราะว่าอ่ามันบวกแค่ damage สองนะครับแล้วก็บวกระยะแต่ เอ็กซ์ แปด ตอนเนี้ยคือเขาจะเน้น skin ที่มันยิงไวไว้ทุกคนครับเออนะครับคือพี่ก็ชอบนะฮะเป็น skin ที่มันยิงไวนะครับคือมันลั่นแบบปึ๊ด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 พูด โอ้โหคือไม่อยากพูดเลยทุกคนคือแบบมันรัวมากเลยครับ skin นี้แต่ก็ยังแนะนำให้มาสุ่มเนาะสำหรับ skin นี้เพราะว่า เอ็ม แปด มันไม่ได้บวก damage เลยไงนะครับอันนี้ถ้าบวก damage มันก็แรงเข้าไปอีกเว้ยนะครับพอพอ เอ เค มันเลยมั้งเนี่ยนะครับผมเออนะครับก็ อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้สุ่มเซตอันนี้กันดีกว่านะครับพอดีว่ามีบัตรเหลือนะครับบัตรเหลือโอเคนะครับสิบครั้งครับผม อือหือ มาอย่างงี้เกลือแน่นอนครับทุกคนครับ อือหืออือหืออือหือเรียบร้อยครับผม เกลือจริงๆด้วยนะครับผมนี่นะครับรับไปนะครับผมสิบกล่องครับรับไปให้หมดครับรับไปครับผม เสียงนี่โคตรดังเลยนะครับเป็นเอฟเฟกต์เนาะน่าจะให้ปิดได้นะครับนี่สี่กล่องครับ เออเดี๋ยวพี่จะซื้ออีกสัก สามพัน เพชรก็แล้วกันดีไหมนะครับเอ่ออีก สามพัน เพชรตอนนี้มันหกร้อยแล้วไงนะครับอืมตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับอยู่อันดับเท่าไหร่ของภูมิภาคนะครับ อยู่อันดับสามสิบเก้าครับผม เอ่อพี่จะซื้อ ถ้ามันเดี๋ยวนะ หกหกหกอ๋อเฮ้ยหกหกหกได้อยู่นะ หกหกหกอ่ะเฟี้ยวอยู่นะ โอเคนะครับขั้นไม่เพียงพออ่าซื้อไปนะครับอีกหกสิบหกนะหกสิบหกปึ๊บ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  หกสิบเอ็ดหกสองสามสี่ห้าหกหกนะครับอีกพันเก้าครับซื้อไปเลยนะครับนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับตอนนี้ขั้นก็หกหกหกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนแรกกะว่าจะเอาห้าห้าห้าเว้ยแต่ห้าห้ามันรู้สึกแบบ เชยไปนะครับคนเอากันเยอะเราหกหกหกไปเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เพชรเหลือ สี่พัน แล้วเราจะทำอะไรกันดีครับพี่ก็คิดไม่ออกเลยนะครับว่าจะซื้ออะไรดีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีหมดแล้วนะครับทุกคนครับเออนะครับ มีหมดแล้วอ่ะมันไม่ขาดไม่เหลืออะไรแล้วเว้ยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเอ่อในกล่องในตัวมีกล่องอะไรให้เราเปิดบ้างไหมหูกล่องได้สิบแปดกล่องครับทุกคนครับ ถ้าเขาเปิดไป ทุกคนคิดว่ามันจะได้ลูกแก้วปะนะเออทุกคนคิดว่ามันจะได้ลูกแก้วตรงนี้เปล่านะครับ พี่อยากลองเปิดมากเลยเอาไหมเอาไหมสิบกล่องทุกคนครับเราต้องจัดแล้วปะเออนะครับเราต้องจัดแล้วปะ สิบกล่องครับผมเพื่อทุกคนครับ เดี๋ยว หีบอำมาตย์นะครับ เดี๋ยวนะ ทุกคนครับพี่แม่ง พี่ดองมาไว้ตลอดเลยนะครับนะไอช่วงของซีซั่นที่แล้วนะพี่ดองไว้ตลอดเลยนะพี่ไม่ค่อยได้เปิดเลยครับทุกคนครับมาสิบกล่องครับผมจัดไปครับเพื่อทุกคน ลูกแก้วเปิดไปเลย เฮ้ยได้รถซ้ำด้วยฮะทุกคน เฮ้ยได้ซ้ำฮะ โอ้โห ลูกแก้วไม่ได้ครับทุกคนครับ เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มีคำว่ารถขึ้นเนาะครับ สิบอันแล้วทุกคนครับสำหรับชุดอันนี้แล้วก็อ๋ออันนี้มีเก้าร้อยเฮ้ยทุกคน สิบแปดกล่องอะคิดว่ามันจะได้ลูกแก้วปะนะครับผลึกดิจิตัลเนี่ย พี่คิดว่ามันไม่น่าจะได้เว้ยแต่อันเนี้ยสิบกล่องเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเปิดสิบกล่องมันจะได้ตลอดเลยนะอันเนี้ยนะครับรถคือยังไงมันก็มาเว้ยนะครับน้องพี่ดองไว้สิบกล่องเปิดก็มาเพื่อนอีกคนดองไว้สิบกล่องเปิดมาเหมือนมันบั๊กหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับโอเคเดี๋ยวไปกล่องพี่ขอดองไว้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับโอเคนะครับผมก็ มีรับไหมเฮ้ยรับอีกได้อีกสองกล่องไว้ทุกคนเออโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของ item code ครับผมอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับช่องของพี่นะครับมีการสมัครสมาชิกช่องนั่นเองนะครับจะมีอ่าสามราคาให้เลือกนะครับห้า สามสิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็แปดสิบบาทนะครับแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อเดือนเนาะนะครับก็ใครอยากได้สิทธิพิเศษแบบไหนก็อย่าลืมไปเลือกกันด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวก่อนเราจะจบคลิปกันนะครับพี่ขอไปสุ่มอะไรนิดหน่อยๆให้น้องๆดูก็แล้วกันเนาะนะครับ ไม่เคยลงทุนอะไรขนาดนี้มาก่อนนะครับอขอเป็นทีมก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับ อันนี้พี่มีหมดแล้วนะครับผมนี่นะครับคือมีครบหมดแล้วพี่ขอหาก่อนนะครับเอาอะไรดีนะครับเอ่อ อะไรอะไรดีทุกคนอะไรดีครับ อะไรดีเอ่ยปึ๊บอันนี้ก็แล้วกันเนาะเออนะครับอันนี้บวก damage แม่นยำแล้วก็ลบระยะอันนี้ฮึบอัตราการยิงเอาทำไมอัตราการยิงแม็ก เอ็ม เจ็ดสิบเก้าโอ้โห ไหนไหนอือหือบวก magazine อัตราการยิงฮึบโอเคนะครับขอเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับสามร้อยห้าสิบเพชรครับผมไปเลยนะครับ ปึ๊บเข้าให้เกลือครับทุกคนครับโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับรักทุกคนนะครับผมบ๊ายบายรักทุกคนนะครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บก็อย่าลืมเอา item code ไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ข่าวความเคลื่อนของพี่ด้วยนะครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บนี่ท่าทางไม่โจ โจ อีกทีนึงโจ ทีนึงโจนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ เฟี้ยว